ครับ สบายดีพี่น้องความกายมดสุภูสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เช้าอาทิตย์สว่างนะคะ เช้านี้เราก็มาเกี่ยวข้าวกับสอง โอ้ ว่าโมละเกี่ยวจนเมื่อย มาเกี่ยวข้าวซอยสองเฒ่าพี่น้องเอ้ย จะได้สนักข้าวได้พอ อยากได้ 200 300
เอาเฮ้ย 200 300 กำได้
มื้อนี้นะ คนก็อยากลาอยากย่างเด้อพี่น้อง โอ้ย
<laughs>
ก็อยากลีลาลงในจักหน้อยนึงเนาะ เพราะว่าโตมันล่มนี่เพิ่นว่าให้เห็นแขกเกี่ยว ไม่ค่อยได้ไหน
เอาซันสิขึ้นเฮ็ดกินเฮ้ย แน่เสือตัวนั้น เสือ
เสือ มันติดเสือ
ข้าวมันแตก มันโพด มันงามโพด มันแตก
โอ้ แตกแตก ไปจ้า เดี๋ยวก็สิลงไปเกี่ยว เดี๋ยวก็ข้าวนาลีรอ เพิ่นได้มัดเดี๋ยวนี้ไว้ เพิ่นว่า
ย่าน
ย่างไว้ให้มันแห้งไว้ เพราะว่าเพิ่นย่านเซิน เพราะว่าฝนน่ะจะมาบัดนี้เอตชองว่าซั่น
เพราะว่าเกี่ยวมื้อนี้
แต่ว่ามื้อนี้น่ะก็คืออยู่ใน <laughs> ว่าแต่ว่าเพิ่นลงเกี่ยวก็คือได้
มืดครึ้ม
เอ้ย ลงไปเกี่ยวสะก่อน เบาไหลใหญ่ห้างนะครับ เพิ่นเพื่อมาคำว่าปฏิแห้งหลาย
ไม่ใส่ขากล้องซะ ไปพี่น้องเกี่ยวข้าวซองให้ ขอบบุญขอบคุณเพื่อนๆทั้งหลายเด้อ ที่มาซอยและ FC ทุกคนเนาะ เบิ่ง ข้าวนะมองมันล่มนะพี่น้อง <laughs> ข้อยสิเฮ็ดกินเฮ้ย สู้ๆ โอ้ย หมู่หิวข้าวเฮ้ย กะหนากะยังอยู่พี่น้อง ป๊าด ยังบ่แล้วอยู่ จักแม่นจักสั้น เออสิ เบิ่งแน่ผู้เพื่อนนางสิลงได้ จักแม่นจักสั้น
ลบเกิดมาให้ลบพูด
โอ้ย ทางนี้จะไม่ติดกันไว้ เกี่ยวบ่ทันได้ฮอดไสน่ะ มามัดอีกเลย โอ้ได้เลย เกี่ยว เกี่ยวคนที่ลงมาลำบาก อย่าอีหยัง
มองมันดำก็ให้มันเกี่ยว
ได้มาดำแล้วมันได้มาเกี่ยว หมายความว่าอะไร แนวใด
ยูทูบเบอร์รวมตัวกันมาเกี่ยวข้าวพี่น้อง ฝากที่ฝากขึ้นแต่ละช่อง
ฝากเบิ่งซองพวกนางๆ เด้อพี่น้อง โอ้ย ลอยล้อแฮงจ้า
ไปเฮ็ดกินก่อนเด้อพี่น้อง
คลิปกะลอยล้อพี่น้อง ซุปเปอร์แตงดีเด้อ
ใครอยากสนับสนุนก็สนับสนุนโดย มาทางเป็นซุปเปอร์แตงก็ได้นะคะ
พอได้ค่าน้ำค่าในเกี่ยวข้าวบ่เฮ้ย
เกี่ยวข้าวไม่เมื่อย ค่าน้ำค่าในก็ได้พี่น้อง โอ้ยเมื่อยนะบอก น้ำสะอาดสะอาด
<laughs>
น้ำสะอาดสะอาด
อยากกินน้ำสะอาดสะอาด
ว่าก็เว้าได้เกี่ยวนี่สิได้เพิ่นให้แหละ
<laughs>
มันอยู่ไทย ใจ เดี๋ยวอุ้ยสิมันน่าจะ
โอ้เจ้าก็จิสิทั้งนั้นน้ำบ่ได้สะอาดเด้อดำน้องแต่นั่นเด้อ
เป็นน้ำนองมาแล้ว เออ เออ
น้ำอีเป็ดจะบ่
โอ๊ย ย่างกันยาก
เออ
ย่างก็บ่ได้
นะ โอ้ อยากกินน้ำสะอาดกายกินน้ำน้องบ่เฮ้ย โอ้โหละได้
น้ำขี้เป็ด
น้ำที่เป็ดเจ้าน่ะน้ำ
<laughs>
เป็นจะได้พี่เราได้ยินอยู่บ่มันก็สิหลักไล่เด้อพี่น้องเพราะว่าเสียงจักจ้า
เสียงจักดัง
นี่ก็สิพยายามเว้าดังๆอยู่พี่น้องโอ้ย
ลมมันก็ พัดเท่านั้นเลยเนาะ
ไปยับพี่น้องมาใกล้ๆก็เด้อพี่น้องเด้อ เห็นกันบ่จ๊ะ เพราะว่าไก่ซะเหลือเกินเนาะ เห็นอยู่บ่พี่น้อง
ห่างกันไกล
ไปยับเข้าไปใกล้ๆมันสิบ่ได้ยินเสียงจ้ะ
ทางดวงใจเนาะ
ได้พี่น้องเอ้ยมาใกล้ๆจ้าเพราะว่าไก่ซะเหลือเกินเนาะ นี่ก็สิได้ปีนหลังใส่ได้พี่น้องอย่าว่าสั่นซี่เด้อ
บ่ได้ เนี่ยก็ลืมใส่เกือบบูดมาสิ แล้วก็ลืมคือว่าหน้าเพิ่นยังมีน้ำ ยา ยา
โมกะขึ้นหน้าขึ้นแต่ให้หน้าแล้วโมกขี้ข้านนั่น ลบคืนลบลง
ได้ใจ แล้วบอ
เยินคอยอาย
เดี๋ยวคอยอ่าน
ตั้งแต่เช้าจนสาย
ยัง บ่เห็นอ้ายมาเกี่ยวข้าวซอย
ข่าวคนกันนะพี่น้องโอ้ยเกี่ยวกับบ่ไปบ่มาอยู่นี่อุ้งตุ่มอุ้งตุ่มอยู่นี่มัน
โยบ่ไปบ่มาแล้วเกี่ยวเต็มกำแล้วครับ
ไปวางบ่
มา
มัดอีกแล้วเย็ดติดกันแล้วก็มัด
เอาน้ำกิน
ตรงไปนะตรงนั่นแล้ว
น้ำมันนั่นแล้วมันสิบ่แล้วจักเทื่อ
เออ
ขอพัดจะกินน้ำแล้วมันสิบ่แล้วจักเทื่อ เอามาบอก หาดาบมือก่อน
โอ้ยเนาะ ปีนี้เธอว่าสิได้จักสอบเอื้อ
ขอ 10 สอบ
สองไห้นี่
เออ สองไฮ่
ตัดว่า 10 ปลาย ประมาณ 10 ปลาย 10 ปลายเท่าไหร่ ปีกายนี้มันเนาะ
ปีกายบ่ได้ซ้ำนี่ได้ ได้เสียจักสอบนะปีนี้ ปี๊บ บาดเบิกถึงดอก ว่าละ 15 สอบสองไฮ่
ไม่เครื่อง โอ้ย แล้ว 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 แล้ว
โอ้ย สิแล้วละบัดนี้นะ ตายได้มาทอดข้าวเดียวแล้วก็สิแล้วไวๆ
โอ้ย
โห เดี๋ยวนะพี่น้อง เอามาเกี่ยวทางใกล้ เจ้าหน้าเพิ่นสิบ่ได้ยินเสียง โอ้ แดดมาแล้วดู เรื่องของเรื่องแล้วก็หมวกแล้วก็ลืมอยู่บ้านเจ๊ตุ๋ยพี่น้องเอ้ย โอ้ แดด มาดู
ฉันโดนแสงบ่ได้
ฉันโดนแสงบ่ได้ ฉันสิเปื่อย ฉันเป็นแวมไพร์ บ่แม่นแวมไพร์พี่น้อง ฉันเป็นปอบ
ฮ้อนเด้ แดดบ้านเพิ่นน่ะฮ้อน
โอ้ บ้านเฮาน่ะบ่ได้มีแดด มีแต่หิมะ พูนไปทางนั้นพูน
โอ้ หนักเกิบเด้
เกิบยังใส่เกิบยังมา
เกิบแต่นี่แหละมันหักกิน
ตัดสองเครื่องนั่นแล้ว แล้วพี่น้องสิแล้วแล้ว ยังอีกแถวหนึ่งที่เพิ่นตัดนั่น คราวเดียว เฮาก็อยากได้แนวนี้เด้พี่น้อง โอ้ย แต่ว่าหลายๆ เครื่องไปตัดหั้นนะ มันละแล้วไว อันนี้ละเพิ่นตัดอยู่ ตอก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 อยู่ มันละบ่แล้วจักเทื่อ
มามัดนี่คือผ้า
ผ้านี่ล่ะ คันเฮาปงไว้ปงไว้แล้วก็แล้ว
มันได้ในเกี่ยวข้าวนะ เฮาก็มาได้ซ้ำนี่
เห็นอยู่บ่พี่น้อง ของอาร์ตี้ก็บ่ทันได้สุกดอกพี่น้องเอ้ย กะสิเบิดเดือน น่าจะเบิดเดือนนี้ น่าจะเบิดเดือนนี้ก็คือทรงสิได้เกี่ยวอยู่เนาะ เพราะว่าข้าวเฮานะฮะก็เห็น พอเห็นเหมาฮะ มาสามเครื่องละคืนบ่เฮ้ย
ก็คือเก่าแล้ว
คือเก่าแล้ว <laughs> มอนล่ม เออ
มองล่มก็คือเก่าแล้ว
อันบอนมันล่มนะให้เจ้าภาพเพิ่นซับนะพี่น้องเฮาก็จะไปซอยเฮาก็เกรงใจญาติเพิ่นบ่ได้เกี่ยว
น้ำมันจัก
มาพี่น้อง ส่วนของแม่นาง แม่นางกะเกี่ยวมื้อนี้พี่น้อง ถ้าไผถามหาว่าแม่นางคือบ่ได้มานางกะเกี่ยวมื้อนี้จ้า
เกี่ยวของเอื้อย
เกี่ยวของเอื้อย
ก็เลยเฮาก็ต้องไปไปคนไปนะ
คนละคันสัตว์ถ้าบ่ได้ไปก็สิเป็นตอนแลงพี่น้อง หรือว่าจังใด
แต่ว่าแล้วอยู่ดอกเพิ่นก็บอกมัน
มันก็หลายเติบได้
ตอนนี้เครื่องตัดก็เครื่องสอง
สองสามคนละคนเข้ามาซอย
บักเขาเอง
ใครแต่ว่าทางพุ่นน่ะหลายคนพี่น้องประมาณ 10 กว่าคนหั่นเด้
เพิ่นเฮ็ดนำกัน
เขาเฮ็ดนำกันหลายคนหั่นนะ ผู้หนึ่งแล้วล่ะไปซอยผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งแล้วล่ะไปซอยผู้หนึ่งไปสิหั่นนะ แล้วมันละแล้วไวพี่น้อง ห้าพัด <laughs> ต้องต้องเอาต้องอยู่พี่น้องเอ้ย
ฉันนี่แห้งแล้ว
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนจ้า
ฉันนี่แห้งแล้ว นี่ก็ผู้ยากจ้ะ
นี่กับผู้ยากอันนี้ละห้อยปีละ ผู้ขายหมูขายหมาผู้อะไรยังไงวู้
กันมาเกี่ยวผัดเกี่ยวเขาว่านมันบ่ไปบ่มาได้พี่น้องเอ้ย
มันต้องไปตัด
คันตัดมีแต่ตัดบ่เป็นมื้อนี้สิตีได้สิได้จับลิโอแล้ว ตัด หากจำสิมุนอุ้ยปุ้ยนั่นแหละ
บ่ตัดก็คือทรงสิบ่เฮิงดอก บ่ฮอดทิศดอก สำหรับส่วนของเจ้า โอ้ยเนาะ เอ้ยนี่คือเก่าเลยเนาะ
เอ้ยนี่ของงานของเรานั่น กะคันว่าตัดอันนี้ก็สองมื้อ คันว่าคนบ่หลายคันจ้างเขากะ จ้างผู้เดียวได้ ประมาณสองมื้อ
สองมื้อ
กะ 1,000
1,000 มื้อละ 500 นี่พี่น้อง คันจ้างเขาเจ้าก็ได้ วันละ 500 นี่น้ำมันของ
น่าจะเราหรือว่า
ของเราเหรอ เอามาเพิ่มอีกแล้วบอ อ้าว มาเพิ่มอีกแล้วบอ ฮะ บ่พอขึ้นแล้วบอ เฮ้ย ผู้มาช่วยนี่พอได้อันลงน้ำละ อันลงแล้วบอ นี่นี่เท่าไหร่ เฮาผู้มาเช้านี่ได้ขึ้น
เอาไว้เอาตอนบ่ายอีก
เนาะ แล้วมื้ออื่นหาจะมากินอันใหม่เนาะ โอ้ ได้ ก็ยังว่า เว้าแต่อันว่า ให้มันลงเกี่ยวแต่อันซุมมันล่มนี่ตี แต่ตี 4 ผู้มันก็บ่ลง
มาพะยัง
มาเพราะว่ายังอยู่
ไปเกี่ยวตัวมันตั้งก่อน
มันก็ถ่าอีกเนาะ
น่ะ เขาเล่นยังว่ามันถ่านะ ย่านเฮาบ่ได้เกี่ยวบ่ หรือว่าอะไร
เกี่ยวบ่ มันล่มที่มองมันยืนคอย
ไปเฮาก็ไปหม่องมันล่มจ้ะ เฮาสิบ่ได้เกี่ยวเสียใจเด้
เฮาสิเสียใจบ่ เนาะพี่น้อง สิไปหาเกี่ยวบ่อนมันล่มพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย
จังม่วน
มันจังม่วน นอนเกี่ยวเกลือ กิ้งเกลือ กินแค่มุนนะ
ไปบ่ได้อีน้อยแบก
ฮะ ขี้ตมกับพอดี ติดตีนน้อยนึง บ่ได้ มันบ่ได้หลายขี้ตมนะ
บ่ บ่ ไปบ่อยากได้นี่ อย่ามาพี่น้อง
ไปพี่น้อง
ไปบ่มาเนาะ
เกี่ยวละพัดได้มัด เกี่ยวละพัดได้มัด คือจังซี่แหละนี่นะ แต่มันละนานแล้วนะคะ ปูนเอื้อยมาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ เมื่อวานเดี๋ยวฝึกความหมูพี่น้องเอ้ย <laughs> สภาพ ได้พี่น้องเอ้ย นี่ก็สิประมาณนี้ละจ้า นี่ เห็นไหม เนาะ ก็สิหลวงสิหลายจังซี่แหละเนาะ ไปพี่น้องไปหาเกี่ยวบ่อนมันล่มก็แล้วกัน บ่อนมาตั้งให้ลูกเต้าเหล่าเกาะเพิ่นตัดเนาะพี่น้อง อ่ะเฮ้ย โตมันล่มเนี่ย เฮาคือได้เป็นผู้รับเคราะห์บ่เนาะ เป็นอะไรเนาะ
ผู้มันก็ล่มหลาย
เนาะ เออ พังว่านะว่าสิตื่นแต่ตี 4 ตี 5 เฮ็ดอิหยังกันเด้สองเฒ่านี่คือตื่นสวย
แม่นบ่
จ้ะอีพี่น้อง
โอ้ย มันมองว่า
ที่บ้านเขาก่อนคอไก่พี่ว่า <laughs> เออ ตั้งย่างคาไว้โลด เฮ้ย ผูกแล้วย่างคาไว้ให้มันนั่น เออ <laughs> เฮ็ดบาปเลย เออ เออ ตายเลยเนาะ
จังว่าบ่ซื้อเสือกมาแล้วก็เฮ็ดหลักหนึ่ง
เออ คือเครื่องมักแต่งจิโตโอนะ เนย เออ
กันน่ะอยากได้ 2-3 โล
เนาะ
ปีหน้าใส่ปุ๋ยสอบเดียวพอ
แล้วแหละ เออ แล้วก็เมือได้เท่าเอ้ย
ตัดตั้งที
<laughs>
ตัดเขาลงทีนะ
เฮ็ดตัดคือในคลิปนะ นั่น ตัดเขาลงเขาก็ตัดได้ เขาใส่บ้า
ฮะ ถ้าเฮ็ดหยังน้ำ เจ้าบ่ต้องเกรงใจข่อยนะ เจ้าเกี่ยวโลด เจ้าบ่ต้องเกรงใจ บ่ เจ้าเกี่ยวโลด ข่อยบ่ว่าหยังดอกนะ
แห้งบ่อยากแห้งก็ตายาได้ ขี้คร้านมัดเลยเด้อ
เอาเฮ้ย วี่เขา
<laughs> วี่เขาลงไก่บ่เฮ้ย
มันหลายโพด มันงามโพด
เออ ใจพี่น้องเอ้ย
ตกลงมาซอยบ่ฮู้ว่ามาเฮ็ดใส่
จาก
จ้า
<laughs> อยากคืออีสาขาวๆงามนี่แหละเนาะเอ้ย ก็บ่ได้อีสาปานใดใด
นั่นแหละ ได้
ได้หลายกับขี้คร้านเมี้ยน คือแนวนี้แหละนี่มันนางมันงามโพดกะเกี่ยวยาก บ่คือของเฮา ขี้ไล่กะติกกะต่อยแล้วเกี่ยวง่ายแล้วไว
เขาก็พันหยังอันนี้นะ พันปาร์ตี้บ่
พันปาร์ตี้ พันนอนบ่ พันสลีปบ่ สลีปปิ้งบ่
มันกินน้ำแห้งหลาย
บ่มีขามีแข้งบ่จังนอนถ่านะเฮ้อ คือบ่เอาเสื่อเอาสาดนะมาปูใส่ คันว่าอยากนอนปานนี้ก็ได้ เฮ้ย เกิดขึ้นมานี่จะแม่นมันยาก จะแม่นมัน
แดดออกเลยได้
ออก ไปพี่น้องเบ้อ กะสิเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก็แล้วกันพี่น้อง เว้าหลายแล้วสิลงไปหาเกี่ยวซอยหมู่ซอยเต้าก่อน เว้าหลายมันสิบ่แล้วนะจ๊ะ นี่ก็แดดไหม้แดดจี้ซะเหลือเกินพี่น้องจ้า หัวหยุ่งหัวยอง ไปพี่น้องติดตามคลิปหน้าจากทีมงานกันแล้วกันพี่น้อง สบายดีจ้า
โอ้ย ถือหมวกมาผัดเอื้อ